รสชาติไม่เหมือนเจ้าไหนที่เคยกินเลย มันพอดี มันกินง่ายมาก กินแกงกะหรี่ชัดมาก แต่ใครกินข้าวซอยเชียงใหม่ให้ลืมไปเลย appreciate เข้าถึง รู้ซึ้ง เข้าใจ สวัสดีครับ Eat Around with Bryan กลับมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองถ่านหินลือชารถม้าลือลั่น หรือว่าเมืองลำปางนั่นเอง ปีที่แล้วคิดว่าทำคลิปลำปางจุกๆเยอะๆไปแล้ว แต่มันก็ยังไม่หมดสักที แม่จินยังมีการส่งร้านต่างๆมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปเนี่ยก็จะต้องเป็นการคลิปแบบตามเก็บตกร้านที่ยังตกสำรวจไปบ้าง หรือว่าตอนนั้นเวลาไม่เอื้ออำนวยนะครับ แล้วก็แม่จินได้นำเสนอร้านข้าวซอยอีกสามร้านเอาครั้งที่แล้วก็คือเกือบก็คือหลายร้านอยู่นะ นี่มีอีกสามร้านอีกอ่ะมาที่ร้านแรกอันนี้ชื่อร้านข้าวซอยคำแสนฮะ ก็อยู่ตรงถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เนาะ วิธีการเสิร์ฟของเขาเนี่ยจะมาแบบว่า ใส่หัวกะทิ ข้นๆมากับพริกแกงแล้วต้องมาคลุกเองนะครับ แล้วก็ที่นี่ไก่จะเหมาะกับเด็กอ้วนอย่างเราคือมาเป็นชิ้นๆแล้ว แต่เดี๋ยวขอชิมน้ำแกงก่อน รู้สึกจะข้นกะทิมากนะฮะแล้วก็พริกแกงก็จะผสมปนเปกันไป รสชาติไม่เหมือนเจ้าไหนที่เคยกินเลย คือข้นกะทิแล้วก็มีความแบบเค็มๆ จะไม่ได้เผ็ดพริกแกงมาก อืม เป็นรสที่แปลกดีขอลองเส้นก่อนนะ อืมเส้นก็ดูน่ากินอ่ะ คือ พอมันคลุกกะทิกับ พริกแกงแล้วมันคลุกคลิกเคลือบเส้นกำลังดีมาก กินกับเส้นกำลังดีเลย ไก่ ไก่ที่นี่เหมือนจะเป็นไก่ทอดฮะ เออ แปลกฮะความมีเล็กสูงมากคือ ใช้ไก่ทอด แล้วความที่ใช้กะทิเป็นหลัก มันก็เลยแบบ ขลุกคลิก แล้วตัวแกงเนี่ยออกติดเค็มนิดนึง แต่ไม่ได้แบบไม่ได้เผ็ดอ่ะ เป็นข้าวซอยที่รสชาติแบบ ใครไม่กินเผ็ดก็น่าจะกินได้นะ แต่รสมันจะค่อนข้างแหวกจากที่เคยกินทุกเจ้ามาเลย เฮ้ย ข้าวซอยที่นี่ก็คือเน้นกะทิคลักๆ แล้วก็มีพริกแกงที่ต้องคลุกๆอะเนาะไม่ค่อยเผ็ดออกแนวเค็มนำนิดนึง แต่เนี้ยกินทานมันเริ่มมีความร้อนๆนะร้อนๆแต่ไม่ได้เผ็ด รู้สึกว่าคน ไม่กินเผ็ดน่าจะกินได้ แต่รู้สึกร้อนๆเหมือนคล้ายๆร้อนพริกไทยร้อนเครื่องเทศบางอย่างที่ไม่ใช่พริกอ่ะ เออแล้วไก่ที่นี่มาเป็นไก่ทอด แล้วเส้นมันกำลังดีมากพอมันคลุกกับตัวกะทิตัวน้ำแกงคือ เฮ้ยเป็นรสที่แปลกมากไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน แล้วสุกกินเพลินกินง่าย มาต่ออีกร้านที่ แม่จินแนะนำมานะฮะชื่อร้านบ้านข้าวซอยจันฉายมาตาม Google Map แล้วกันเพราะมันเข้าซอกเข้าซอย แม่เขาเปิดบ้านตัวเองนี่แหละขายนะครับก็ที่นี่จะมีแต่ข้าวซอยหมูกับเนื้อเนาะไบรอันไม่กินเนื้อก็ต้องไปสั่งข้าวซอยหมูเนาะเสิร์ฟมาเป็นน้ำกะทิเนี่ยแหละแล้วก็มีพริกแกงแต่ว่าดูสีจะออกแนวแบบไม่ได้ข้นคลักมากนะครับลองชิมก่อน ไอ้รสนวลๆใครกินข้าวซอยเชียงใหม่ให้ลืมไปเลยรสชาติแบบ พูดไม่ถูกเลยฮะคือไม่เหมือนข้าวซอยเชียงใหม่แต่แบบคือรสมันนวลๆมากคือมันกลมกล่อมมันแบบ สัดส่วนกะทิกับพริกแกงคือมันพอดีมันกินง่ายมากไม่เค็มโดดไม่หวานโดดใดๆเลยเอ้ย ข้าวซอยหมู หมูดูห่างแบบเคี่ยวมากับพริกแกงเนาะ อืมอารมณ์หมูตุ๋นแต่ยังไม่ได้แบบเปื่อยยุ่ยนะมันยังแบบมี texture ให้เราได้เคี้ยวอะ อืม เดี๋ยวขอชิมเส้น ที่ คลุกกะทิและพริกแกงมาแล้วเนาะ อืมเส้นลูกแบบนิ่มๆมีความว้าวในเอกลักษณ์เฉพาะตัวใครเคยกินข้าวซอยเชียงใหม่ข้าวซอยที่ขายในกรุงเทพรสที่แบบ เป็นรส default รสกลางๆแบบที่ทุกคนรู้จัก ไม่เหมือนเลย แต่นี่แอบชอบนะ ในเอกลักษณ์เขาก็มีเสน่ห์บางอย่างเนี่ยมันเริ่มร้อนพริกแกงนิดๆในคอแต่จะไม่ได้รสจัดรสเข้มข้นมากแต่มัน เป็นแบบของเขาอะอู้ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้านข้าวซอยบุญยืนนะครับก็สั่งข้าวซอยน่องไก่มาเนาะที่นี่เส้นจะเป็นเส้นเหลืองเล็กกลมบางนะครับแล้วก็น้ำแกงก็เป็นกะทิกับ พริกแกงสีเหลืองออกแนวแกงกะหรี่อ่ะเดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อนเนาะว่าเป็นไง น้ำแกงคือกลิ่นแกงกะหรี่ชัดมากจากเจ้านี้ กลิ่นแบบผงกะหรี่อ่ะ มาชิมเส้นชิมเส้น มีความแบบนุ่มแต่ว่าหนึบนะ อืม เนื้อน่องไก่จ้า ตัวค่อนข้างนุ่มเลยอืม ข้างในค่อนข้างนุ่มแต่ไม่ค่อนข้างแบบ เปื่อยยุ่ยติดล็อกล็อกหลุดกระดูกนะแต่ว่าก็ ค่อนข้างแบบนุ่ม ไปเก็บตก ที่ ร้านข้าวซอยลำปางอีกสามร้าน พูดตรงๆว่ารอบแรกที่เคยมาตะเวนกินกันหลายร้านเนี่ย อ่ะป้าบุญก็ยังคงยืนหนึ่งในใจอิสลามและบ้านข้าวซอยก็ยังคงตามตามมา คนนี้ที่ไปกินสามร้านทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันความ appreciate เข้าถึงรู้ซึ้งเข้าใจ ว่าข้าวซอยที่เรากินมาทั้งชีวิตแบบกินแบบตำรับเชียงใหม่ตำรับที่ขายในกรุงเทพต่างๆนานาเนี่ย มันไม่มีตำรับเดียว มาในลำปาง แต่ละเจ้าก็ทำตำรับข้าวซอยของตัวเองทำให้เราเริ่มเข้าใจความหลากหลายของอาหารมากขึ้นว่าบางทีอาหารแบบเนี้ยพอเปลี่ยนพื้นถิ่นเปลี่ยนจังหวัดสูตรเปลี่ยนหรือจังหวัดเดียวกัน สูตรแต่ละบ้านเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนไปเลยเนาะเพราะอย่างกินมาร้านแรกร้านข้าวซอยคำแสนเนี่ย กะทิข้นเลยแล้วก็พริกแกงจอกติดเค็มนิดนึงใครไม่ชอบติดหวานก็น่าจะชอบแล้วมันจะเส้นบะหมี่เขาอะก็จะมีความแบบหนึบหนึบคลุกกับน้ำข้าวซอยข้นๆก็ดีส่วนแม่จันฉายเนี่ยกินง่ายๆเรื่อยๆคือกะทิมาจริงๆแต่ว่ากะทิเขาเหมือนแบบผสมหัวผสมหางอะไรอย่างกะทิสดนี่แหละ แต่ก็ผสมจนกระทั่งมันไม่มันไม่ข้นเกินมันไม่เลี่ยนเกินและกินกับพริกแกงที่มันดูแบบ เฮ้ยกำลังดีอะรสกลมๆไม่เค็มไม่หวานเกินไป ส่วนร้านบุญยืนนี่คือมีความแกงกะหรี่เลยอะคือแบบผงกะหรี่กินชัดเหมือนแกงกะหรี่เคี่ยวเลย ก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยสามร้านนี้ก็น่าสนใจเผื่อเป็นทางเลือกกับใครที่ต้องการแบบกินข้าวซอยให้มันแบบมีความ unique หรือฉีกออกมานะฝาก playlist ลำปางไว้ด้วยนะตั้งแต่ถ่ายปีที่แล้วจนถึงถ่ายเก็บตกปีนี้ดูกันให้ครบๆใครจะมาลำปาง ก็จะได้แบบว่าเออมีการทำการบ้านของกินกันมาบ้างนะครับสุดท้ายนี้ขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok ด้วย อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝากติดตามกันด้วยวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ